ส่วนใหญ่ปัญหาก็คือข้าวดีด
นี่ก็ไปถึงบึงบอระเพ็ด
ข้าวดีด โอ้โห
เนี่ยชายบึงบอระเพ็ดเลย
นี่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 
ที่เข้ามานี่นาทั้งนั้นเลย
โอ้โห นาทั้งนั้นเลย
มันเป็นทุ่งกว้าง
ทุ่งกว้างทั้งเวิ้งเลยนะ
ฝั่งนี้ล็อกหนึ่ง
เหรอโอ้โหฝั่งนี้ ฝั่งนี้ด้วย
ล็อกนึงเนี่ยที่น้ำมาขาวไปนี้หน่อย
เหรอโอ้โหในเวิ้งนี้ไม่ล่อไปร้อยไร่พันไร่นะ
โอ้เนี่ยเข้ามานาทั้งนั้นเลย
โอ้ นาทั้งนั้นเลย
ยัน
ฝั่งทุ่งนาเนาะ
ครับ
เนี่ย
เขา พอมีบ้างเขาดีกว่า
ครับ เหรอโอ้
นี่นะครับวันนี้ ฉีดย่อยสลายครับ เกือบ100 ไร่ ใช้รถฉีดครับ400 ลิตร ถังหนึ่ง400 ลิตรครับใส่ที4 ขวดครับ10 ไร่ วันนี้ฉีดแปลง50 ไร่ครับ วันนั้นฉีดไม่เสร็จกับน้ำไม่แห้ง ครับ วนหนึ่งรอบครับ ฉีดสีหน้าหมด24 ไร่ เราได้เสร็จแปลงนี้ไปอีกหนึ่งแปลงครับ แล้วทิ้งไว้7 วันจะมาปั่น